สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่หนิงก็จะพาท่านผู้ชมมาชมต้นว่านนะคะ มหาราบโอ้โหกอใหญ่สวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมถือว่าเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมปลูกกันมากเลย แล้วก็เวลาออกดอกนะคะ นี่เลยออกดอกนะคะ ถือว่าจะมีโชคมีลาภเลยนะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นสีส้มนะคะ เวลาออกดอกนะคะ เวลาท่านผู้ชมรดน้ำนะคะ ให้อธิษฐานนะคะ ขอพรแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกเพื่อความ โชคดีแล้วก็มีโชคมีลาภเลยนะคะ ลักษณะก็เป็นไม้หัวนะคะ ท่านผู้ชมสามารถแยกนะคะ แยกกอแยกหัวออกนะคะ จะหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถ แยกแล้วก็เอามาปลูกได้เลยเป็นง่ายนะคะ นี่เลยค่ะว่านมหาราบเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยดอกสวยมากเลยนะคะ ว่านมหาราบนี่เลยนะคะเวลาเรารดน้ำนะคะ แล้วก็ ขอสิ่งที่ดีๆนะคะ นี่เลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ว่านมหาราบเลยค่ะ นี่นะคะ ปลูกไม้เป็นไม้ประดับสวนได้เลยนะคะ ว่านมหาราบ ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลไม่ยากเลยนะคะท่านผู้ชมมันใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เขาก็จะแตกหัวเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะ สามารถเลี้ยงไว้ที่แดดแสงลำไรเลยนะคะ อย่าให้ถูกแสงแดดมากเกินไปค่ะ นี่นะคะ ดอกสวยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ อีกหนึ่งไม้มงคลที่พี่หนึ่งอยากให้ท่านผู้ชมมาปลูกกันนะคะ ได้จะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ